พบกับตามใจพีมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตามใจพีมจะมาสอน นะครับผมแอปพลิเคชันอัดหน้าจอมือถือนะครับผม ก็ ขอบอกก่อนเนาะว่า บางโทรศัพท์บางเครื่องนะครับผมจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันไป นะครับผม ก็จะไม่เหมือนกันก็คือ นะครับผมสมมติว่า Samsung เนี่ยจะไม่เหมือนตรงที่มันจะไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ด้วยด้วยตัวของเครื่องเอง นะครับผมปกติ Samsung บางเครื่องบางรุ่น จะมี การบันทึกมีตัวบันทึกหน้าจอแบบไอคอนนะครับผม แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ย้ำแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน นะครับ เสียงอาจจะก้องเลยนะครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ผมขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจ ถ้าชอบบอกต่อไม่ชอบ ขอน้อมรับมาเก็บปรับปรุงแก้ไข นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วนะครับผมตั้งใจรับชมรับฟังและมีสติในการรับชม นะครับ ก็ไปที่ Play Store หลังจากนั้นค้นหาคำว่า Xrecorder ติดตั้งผมติดตั้งไว้แล้วนะครับผมเปิด หลังจากนั้น ก็จะเข้ามาหน้าเมนูของคำว่า Xrecord นั่นเองนะครับผม ดีอ่าเดี๋ยวนะครับผมเขาบอกว่าให้เราไปตั้งค่าหน้าจอเนาะ อ่า ไปที่คำว่าวิดีโอบวกนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้กำลังอัดหน้าจอเพื่อสอนทุกๆคนนะครับผมเราสามารถเอาปากกงปากกาอะไรมาเนี่ยมาใช้ได้นะครับผมแก้ไขวิดีโอรวมวิดีโอบีบอัดวิดีโอตัวจัดการไฟล์และอื่นๆนะครับผมที่เราสามารถมาปรับแต่งได้นะครับผมเมื่ออัดหน้าจอแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการที่จะหยุดอัดหน้าจอเราสามารถสไลด์มาที่หน้าจอได้นะครับ ขอย้ำนะครับผมสไลด์มาที่หน้าจอตรงนี้แล้วก็กดหยุด การอ่านทั้งหมด ก็จะหยุดทันที นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าสงสัย อยากจะสอบถาม ผมมีช่องทางติดต่อผ่าน Facebook ส่วนตัว นะครับผมได้ทิ้งข้อมูลไว้ด้านใต้คลิปทุกครั้งที่ลงคลิปเสมอ สงสัยตรงไหนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรบอกกันได้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้ได้ทำให้ทุกคนได้ความรู้ก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ หากผมพูดไปมีติดขัดบ้าง หรือมีคำหยาบคายใดก็กราบขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและ เกมหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ผมขอตัวไปก่อนนะครับผม และหากท่านใดที่กำลังมองหาแว่นตา ที่สามารถกรองแสงกรองสี ต้องใช้ในการทำงานไลฟ์สดเล่นเกม ผมมีมาแนะนำหนึ่งตัวคือแว่นตา Ophtus นะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไป สั่งซื้อกันได้ที่ Facebook นะครับผม Ophtus ไลน์ แอด Ophtus นะครับผม ไลน์ แอด Ophtus Facebook Lazada Ophtus นะครับผมเพียงเข้าไปที่ Ophtus นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งคลิปเนาะ ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ พอเข้าไปทุกคนลองดูนะครับว่าอันไหนเหมาะสม ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใส่โค้ดวียูทูบเบอร์ลดทันที หนึ่งร้อย บาทนะครับผมลองเข้าไปดูนะครับ ตามหน้าร้านค้า แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ มากกว่านี้ก็คือทุกคนก็ลองส่องตัดแว่นตาดูนะครับผม รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม ผมใช้ตัวนี้อยู่นะ ใช้ดีมากครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับผม ผมสั่งซื้อมาใช้แล้ว นะครับผมลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสสวัสดีครับ